ครับสวัสดีครับวันนี้ ทีมงานพี่สุระนะครับ วันนี้วันหยุดนะครับพา มาดู สระน้ำนะครับว่ามีปลาเยอะหรือเปล่านะครับนำหน้าโดยพี่เขียวนะครับ พี่เขียวแห่งอำเภอศรีขอรภูมินะครับ นำหน้าไปแล้ว สระนี้เขา คุยว่าแห่ละกี่พันพี่
ฮะ ตกแพละประมาณพันห้า
พันห้าใช่ไหมที่เขาเกินเกินใช่ไหมแห่ละพันห้านะ
แต่เรามาดูปลาก่อนขอสามสิบแพสามสิบ สามสิบที่นั่งที่นั่งละพันห้า
โอ้โหเป็นเงินเท่าไหร่สามหมื่นนะ สามสี่หมื่นไหมฮะ
อืม ประมาณนั้น
โอ้ยสามสิบนะ เกือบสี่หมื่นนะครับ มาจอดในจอดบ้านเนี่ย เราต้องหาที่จอดนะครับขึ้นบนไปเลย
คุณลุงเจ้าของ
เจ้าของเขาหรือเปล่าเนี่ยแน่แน่นอนเลยครับ
คุณลุงเจ้าของสระ เอา
เอาลูก
ตัวจี๊ดมาด้วย
พาลูกชายมาด้วย
โอตะโอตะ พอก่อนพอก่อน พักนี้ก่อน
ถึงแล้ว สวัสดีครับพี่เขียว
ลุงสวัสดีครับ
วันนี้มาดูปลานะครับ
โอตะโอตะ
<coughs> สระใหญ่ไหมพี่
เอาเอาหวานทุกมุมเลยเดี๋ยวเราเดินหวานมุมมันมาด้วยกันหมดไหม คุณลุงคุณลุงยังไม่ได้ให้อาหารมันเนาะ ยังไม่ได้ให้อาหารมันเนาะ โอเค
นี่เป็นเจ้าของสระนะครับคุณลุง
บรรยากาศโคตรดีอ่ะ
สนใจมาได้เลยนะครับผมตอนนี้ก็ เกินๆไว้ที่พันห้านะครับต่อแหนะครับ อ่าทดสอบ อุปกรณ์
เทปปลาเทปปลา
แห เอ็นนะครับอันนี้กี่ศอกครับพี่ กี่ศอกครับพี่
น่าสิบสาม
สิบสามโอ้โห
หวานไม่เคยแตกจอมเลย
หวานไม่เคยแตกครับ
จอม
ยาวเกินนะสิบสามศอก
พันคอแล้วก็ลงสระไปเลย
แต่เห็นฝั่งประเทศจีนนี่ พวกนั้นนี่หวานนี่กระจุยเลยฮะจอมเกือบขาด จับไม่เหมือนคนไทยนะฮะจับแหหวานของจีนเขานะครับ ไปเลยครับ เราตามไปดูครับ
โอ้โห
อ๋อสระใต้ต้นไม้นั่นนะ เดินไปดูก่อนครับ อ๋อ นี่นี่นี่ตรง <coughs> ยูคา
นี่โยนนี่
ฮะ
ก็บอกมึงไปรู้เรื่อง ก็ถอนของมึง
ใช่ฮะ
มันกินเลยแหละ
ใช่ ถ้ามีปลาวิ่งชนนี่แหละ
โอ้โห
เนี่ยเซียนปลานะครับ อันนี้เรามาทดสอบปลานะครับ ทดสอบแหนะครับ ว่ามีปลา พอเหมาะพอควรกับ แหละพันห้าที่คุยไว้หรือเปล่านะครับ
นี่เคยถ่ายนะเดี๋ยวลองโยน อาหารเนี่ยอะไรดู
โยนอาหารเข้าไปแล้วครับ
มีปลากิน
น่ะ
มา
นะ ไปมุมนู้น
เงียบครับ
ยังไม่ได้กิน
ยังกำลังมา
เริ่มเริ่มมาเริ่มถ่ายที่เริ่มที่ไป เดี๋ยวพี่ไปลง
เซียนเขาบอกว่ามาแล้วนะครับ คือผมมองยังไม่เห็นปลาเลยนะครับ ดูคลื่นนะสังเกตคลื่นนะครับ
เดี๋ยวขึ้นมา มานี่ เดี๋ยวโผล่มานี่ละ นี่ไปนู่นแล้วนะ
เขามีปลาอะไรบ้างครับพี่เขียว
น่ะมาแล้วเนี่ยเห็นไหม
มีปลาอะไรบ้างครับพี่
เออหลายปล่อยเยอะอยู่
ปลาเยอะอยู่ใช่ไหมครับ
ครับหลายพัน เนี่ยมาแล้ว
ปลายี่สกปลาจระเม็ดปลาบึก
มันไม่ถึง ไม่ถึงสิบห้ายี่สิบวิอ่ะ เนี่ย อ่าไปมุมนู้นอ่ะ
มาแล้วนะครับ ตอดแล้ว ตอด ตอดหัวหางแล้วนะครับ